สวัสดีครับนะท่านผู้ชม เจอกันพ่อกันอีกทริปครับผม วันนี้มาเที่ยว ท้องทะเลแสมสารครับแสมสาร
แสมสาร
ไม่ได้กินหมึกกันมานานเลยอยากกินครับก็เลย มาหาหมึกหอมกินหน่อยก็ ไม่รู้จะเป็นไงแล้วก็ลุ้นๆกันไปนะครับวันนี้ ก็เอาเนี่ยครับสมาชิกครับผม
เจ้าเดิมครับเจ้าเดิม
เจ้าเดิมครับเซียนจัดจังเลยหิวจังเลยหมึกนี่
ไม่ไหวละ ไม่ไหวละ
ร้องงอแงมองหาหิวหมึกแล้วอยากกินหมึกแล้วเนี่ยร้องงอแงอย่างกับเด็กเลย
ไม่ไหวละ
บอกโอ้โหทักหาน้าต้นหน่อยดิ เอาจัดให้ครับ
ต้องไปละ
กับน้าต้นเราครับผมเช่นเคยครับ บริการเป็นเลิศประทับใจ เชื่อได้เชื่อได้ นะท่านใดมาไม่เคยผิดหวังรับรองว่าได้หมึกอร่อยๆกินแน่นอนไปลุยกันวันนี้ จะมีกันสักกี่แต้ม
น้องหมึกจ๋า
เขาบอก เขาฤดูการตกหมึกแล้วเขาบอก
ต้องไปแล้วต้องหาแล้ว
มาตุนหมึกตัวเล็กกันไว้เพียบเลย
มอหมึกมอหมึก เฮ้ยอะไรวะ อะไรวะ
นะมาแล้ว
อะไรวะเปิดหัวก่อนอีกแล้วอ่ะ
โอ้ยยิงสนั่นเลยครับ ยิงสนั่นเลยครับ อย่านะมาใกล้แล้วอย่าสับกันนะอย่า
หมดแล้วล่ะ
โอ้ยเป็นหนึ่งนะต้นมาแล้วครับนะท่านผู้ชมแต้มแรกครับ
ไอ้ทีหลังดังกว่าซะงั้นน่ะ
ข้อเต็มข้อเต็มข้อ
ตายเลย
จังหวะมา
นะลงทีหลังดังกว่าอีกอ่ะ
มันก็มักจะเป็นนะคือเปิดหัวไง ประธาน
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 เปิดหัวเราต้องไปตลอดนะ
เออ หยุดไม่ได้นะ
กลั วจังเลยดิกลัวจะไปหยุดนี่กลัวจังเลย
มาหนึ่งมันต้องมีอีก
กลัวจังเลย
เชื่อ อากาศดีดี
เฮ้ยเฮ้ย
นี่
เฮ้ย ใช่เปล่า
ใช่ใช่
ใช่ดี
ใช่เปล่าไม่ใช่ไปกองหินล่ะนี่โถสร้างกระแสเหรอ
โอ้ อันนี้
มาแล้วครับนะแจ็คครับนะแจ็ค
มาตี้ดิ
เฮ้ย
อีโด
เฮ้ย มีสู้มีสู้เอาได้เอาได้เฮ้ยสุดยอดเลยโอ้
เอาละ
โชว์หน่อยโชว์หน่อยแป๊บนึงนะต้นนี่ครับนะแจ็คมาแล้วโอ้โหโตกว่าเราเลย
มันกำลังจะพ่น
กำลังจะพ่นเลย
แก พี่โถออกตัวแรงขนาดนั้นมันก็ต้องหมึกสิ
นี่
มีไม่มีแต่ตัวเล็กๆ
ไม่โตมาก
ใช่ตัวเล็กๆเลยนะเพราะว่าวางอวนแล้วมันติดไง
โอ้หนวดเดียวด้วยไหวไหมไหวไหมเฮ้ย
ไอ้ที่โถ
เฮ้ยเฮ้ย โอ้
มันเตรียมพุงเลย้อะ
โอ เราก็กลัวจะพุ่งใส่หน้าเลย
เพราะว่านี่ไงวางอวนแล้วมันติดไงตัวไม่ใหญ่ตัวเล็กๆอ่ะ
อ๋อ นี่มีเรียบเลย ตกไม้ต่อไม้อ่ะ แต่กลัวทหารมันว่าไม่รู้เขาว่าโอ้
โอ้ยไม่
อุ้ย
เฮ้ยกด
น้อยหน้านะครับพี่น้อง
อุ้ย
เอาแล้วเอาแล้วโดนกันแล้วครับ
อุ้ยโดนโดนอวน
โดนแล้วครับพี่น้อง
โอ้ยหลุด
หลุด
มาแล้วครับ แต้มสองนะครับไม่ยอมให้นะแจ็คทิ้งห่างนะครับผมโอ้โหนะต้นก็พลาดครับ
เดี๋ยว
เอา เราเจอแหล่งแล้วเราเจอแหล่งแล้วน้ำเดิน อุ้ยเอาแล้วครับโอ้โหนะต้นโดนครับผม
นี่ไงโดน
อวนได้ใหญ่
อะไร
โอ
ใหญ่เอาเนี่ย
โดนอะไรโดนอ้วน้ โดนอ้วนนะ เอาก่อน
อวนได้ใหญ่ไปไหนอ่ะ โอ้ยใช่ละนะ
ชัวร์
ติดอวนนะ
เนื้อวัวของใหญ่
เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้โห
ดู
อะไรอ่ะแซงเฉยอ่ะ
วันได้ใหญ่นะ เดี๋ยวยอมได้ให้
มาแล้วครับนะท่านผู้ชมเก็บแต้มกันไปเรื่อยๆนะคร
อะไรอ่ะนะแซงเฉยอ่ะ
ับนี่
ติดวันได้ใหญ่
มาแล้วครับ
เมื่อกี้มันจะมาสาวนี่ไงอันนี้เลยปล่อยไว้ไง
เออ
มาแล้วมาแล้วเก็บกันไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชม
อยู่นี่ไงสามสี่ตัวเลย
โอ้โห
ดูไซส์ดิอ้าวโธ่ กูเอาหมดเลย
สองคำสองคำ
กูเอาหมดตัวนี้ มาเป็นฝูงเลยเนี่ยพุ่งมีนะพุ่งมีนะเนี่ยมาเนี่ย
พันปลายเละเทะเลย
เนี่ยตัวเฮ้ยตัวนี้ตัวใหญ่
และต้นมาแล้วครับอีกแต้มหนึ่งครับผมท่านผู้ชม
มาเรื่อยๆเลยครับ
นี่ครับ ตบแว้นไปก่อนนะครับช่วงนี้เราไม่เลือกนะครับเราเก็บอย่างเดียว
อย่าดิเถียงจังวะ
สวนลมหน่อยไอ้สวนในแสงหน่อยนะ
ไกลซะด้วยเลย
เอา
มา
อัดเข้ามาเรื่อยๆ
โอ้โหเถียง
มีเถียงเขาบอกเถียงอะไรเถียงนา
รถด่วนใช่ป่ะ เฮ้ยทำไมไม่ขึ้นวะ
มันคืออะไรปั๊มเฮ้ยกัดเฮ้ย อัดมันเข้ามา
โอ้หลุดเลยมันหนักนะผมว่ามีไซส์โลอ่ะ
หลุดก็คือหลุดแล้วครับ
นี่ไงมาแล้วนะ
มาเจอแล้วโอ้โหจริงครับนะท่านผู้ชม
ตัวมันเริ่มเลยพี่ตักกันเลย
ปั่นเลยครับปั่นมาปั่นมาเลย
ลงเลยครับ
มันจะพันกับสายนี่เลย
มาเลยมาเลย
กระดองเนี่ย
มาเลยเดี๋ยวนะต้นไป
ตอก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 
โอ้โห ไอ้ดองว่ะ
กระดองดิ
กระดองเลย
เฮ้ยหอมแล้วกระดองเนี่ย
กระดอง
มา
ดองดินู่น
กระดองมาจากไกลแล้ว
มันดองมาตั้งแต่ไกลแล้ว
มาเอ็นมาเอ็นมาเอ็นมา เอ็นเข้ามาดิยกคันเข้ามาดิ
เดี๋ยวมันเถียงอยู่เดี๋ยวหลุด
น้าแจ็คบอกดองน้าต้นบอกดองมาตั้งแต่ไกลแล้วนะดองมาแล้วครับ ฟับเรียบร้อยครับ
วับให้
มาอุ๊ย อย่าใช่นะอย่าใช่นะโอ้โหโอ้โหพ่นครับหมึกครับ
โอ้โหออก
ดูนะครับจับน้ำสะอาดโอ้โหเป็นไงนะครับนะท่านผู้ชม สุดยอด พ่นน่าดูแล้วเปิด
หมดแล้วหมดแล้ว เออหือ สายเบอร์เฮิมเฮิมเฮิม
เอาไป ใช้รอบ มันคือตัวอะไรครับนะท่านผู้ชม
น่าจะเป็นเต่าครับ
เต็มตะกร้าเลย
เต่าหรือเปล่า
สุดยอด อ้าวมาแล้วครับน้าต้นนะครับตัวสวยเลยหลังจากที่หายไปนานครับมาแล้วครับสุดยอดเก็บแต้มไปครับผม ส่วนข้างหลังเรานะครับนะท่านผู้ชมยับเลยดูนู่น นี่มันคืออะไร
อัดเข้าไปสวนเลย
บนชายฝั่ง
กระดาษมีดอุตภเปา
ยับเลยยับเลย
ใส่น้ำไหมนะ
จัดไปแล้วครับ
เขาบอกใส่น้ำแค่ถ้วยล่าง
เอานี้นะครับนะท่านผู้ชม ก็เราต้มมาม่ากันนะฮะ กับหมึกสดๆนะครับผมนี่ครับเนี่ย สรรสร้างโดย โปรเจกต์ผมครับ
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ต้องกิน
ถ้าคว่ำลงมาแล้วก็ไม่ต้องกินกันละ
เขาทำกันนี้ไปนะครับนะ ผมก็ไม่เคยทำนะครับ
ต้องลอง
สักพักไม่ร้อนขึ้นมาทำไงครับ
สาดลงน้ำเลยครับลงทะเลเลย
กลัวไม่ร้อนนะครับนะ
คนไม่ต้องกิน
แป๊บเดียวแล้วควันท่วม
หลายอารมณ์ครับนะท่านผู้ชมก็โหทั้งฝนทั้งแดด
วันนี้มาพร้อม
นี่ก็มาอีกแล้วรอบหนึ่งแล้วครับเนี่ยรอบสองครับเนี่ยหึ่มหึ่มหึ่มกันมาอีกแล้ว สุดจริงๆเลยไปไหนมาไหนนี่ไม่มีที่จะไม่เจอฟ้าเจอฝนกัน อ้าวครับนะมาเสร็จแล้วครับผม นี่เลยครับ มาม่า กับหมึกสดๆ
แจมแจมอวบอวบอ่ำอ่ำ
กินอยู่ในท้องทะเล แซ่บ
หมึกสดของแท้
มาครับนะท่านผู้ชม มื้อเที่ยงครับจะได้มีแรง
ขุดต่อ
ขุดกันต่อ ขุดกันน่าดูเลยวันนี้ สุดๆเลย ต้นมาอีกแต้มครับผม นี่นะครับ ชิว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  หวานเจี๊ยบ
เฮ้ยปลาอะไรกัด
เอา
คู่เลย
มาคู่ครับนะมาคู่
คู่นะครับ
มานะครับนะ
โอ้ยเป็นไง สวยงามเลยครับสวยงามเลยครับ ลอยขึ้นมาแล้วครับแล้วพี่น้อง
สองตัวคู่
เดียวแล้วครับผม สุดยอดเลย
สักพักไม่ได้กดวิดีโอ
ยับ แป๊บเดียวนะแจ็คซัดทางนี้ครับผมเอาละครับถูกที่ถูกทางได้เวลาครับ น้ำขึ้นเต็ม
น้ำบ่ายน้ำบ่ายมาขโมยขโมยหน่อย
โอ้ น้ำบ่ายครับนะท่านผู้ชม มาแล้วครับนะแจ็คครับนะแจ็คนะแจ็คนะแจ็ค ว้าบยังไงลอยมาแล้วลอยมาแล้ว ลงหลุมไอจะโดนทีโดนบ่อยนักอ่ะ โอ้โห
เข้าเหลี่ยมเข้าเหลี่ยมเขา
พ่นหมึกมาแล้วครับนะท่านผู้ชม
ไปหมด
เก็บแต้มมันไปครับลอยมาแล้วครับ
อุ้ยใจก็โดน
เอาแล้วครับน้าต้นก็โดนแล้วครับ นู่นนะครับ
น้าไก่
อย่าไปเลยอย่าไปเลยอย่าไปเลย
โอเค
น้าต้นก็มาอีกแล้วครับส่วนตากล้อง ยังทำอะไรไม่ได้ครับ
เอา เวลาถึงเวลานะเขาทำผลงานแล้วครับ
โบะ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 เจี๊ยบ
เอาเฮีย
โอ้ ต้น
เอาแล้วเอาแล้ว
แล้วก็จับไอ้นุ่นดึงมาดีเลย
โอ้ มาเป็นละลอกละลอกกันครับนะท่านผู้ชม แจ็คโดนอีกแต้มนะครับผม
เก็บเล็กผสมน้อย
มาแล้วครับลู่น้ำมาเลยนู่นนะ นี่ครับมาแล้ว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 
งับก็ให้โอ้
ว้าบตัวสวยครับนะท่านผู้ชม
หนังหัวเลยครับตัวนี้
หมดแล้ว
ครับ
หมดแล้วหมดแล้ว
อย่านะอย่ามาทางนี้นะอย่ามาทางนี้นะ โอ้ตายเลย ยับไปหมดเลย
พ้นแล้วพ้นแล้ว
นี่เลย
โดนหนวดเลย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
มีดื้อมีดื้อ
นะดู ลอกวิ่งเลย
มีดื้อมีดื้อ สร้างกระแสไปก่อน
สร้างกระแสสร้างกระแส เป็นยังไงโอ้โห
โดนหนวดได้เลย
วิ่งออกไปนู่นนะครับเนี่ยเกือบ50 เมตรนู่นนะนู่นนะกว่าจะมานู่นนะ
โดนหนวดเลยมันก็เลยวิ่ง
โอ้ตายเลย
เดี๋ยวยาเดี๋ยว
โอ้
ยับ
ขาด
โหไปเลยอ่ะไม่ซ้ำด้วย
ยีเลย น้าต้นก็โดนไป2 ทีหลุด
โอ้ย เดี๋ยวขาด
ผมต้องวางคันก่อน
หนวดเดียวรู้ว่าทั้งหลังวะเนี่ย ตัวใหญ่ด้วย ใจสวย
เต็ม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 โอ้ย
ลงนะ
ไม่ต้องยกไม่ต้องยกไม่ต้องยก
เต็ม
ซ้อนซ้อนซ้อน
ตัวดีครับตัวดีครับตัวดีครับ
เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
ไก่เอานี่ไป
ตัวดีครับตัวดีครับตัวดีครับ โอ้
แล้วไก่เอาคันออก
นักไก่ยกขึ้นนักไก่ยกนักไก่ยกใครขึ้น ปานปานปานมาเห็นโคนไง ปานไปก่อนเล่นไปก่อน
โอ้โห
เดี๋ยวเจอรอ
ยอมหน่อยเถอะตัวก็ไม่ใช่ดูดิ
เกรงเยี่ยวเหนียวครับ
เก่งนี่โอ้โห
เกรงเยี่ยวเหนียวครับ
นานๆจะได้ไซนี้
เกรงเยี่ยวเหนียวมาครับโอ้โห ดีที่สุดของวันนี้แล้วครับ
อุ้ยเกือบหลุด้
โอ
โอ้ย
ดีที่สุดครับ เอามาถ่ายรูปหล่อๆหน่อยนะ
เจอคอย
เจอก่อนไม่ยอมมาแล้ว
ยอมแล้ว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 ฟับเรียบร้อย
ยึดแม่งเข้ามาก่อนเลยเข้าว่ากัน
อย่าพุ่งอย่าพุ่ง
เรียบร้อยอย่ายิงกันนะโว้ยโอ้โห อย่ายิงกันนะครับอย่ายิงกันนะครับ
หอมหอม มีไซส์นี่เฮ้ยตัวนี้ต้องมีคู่ดีตัวเนี้ย
น้องหอมครับน้องหอมน้องหอมครับ น้องหอม
นั่นเลยอันเลยอันเลย
ยัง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 มีเล็งมีเล็งโอ้
อันเลยอันเลย
โอ
นะแจ็ครีบ้จับดิ
ไม่พอแล้วไม่พอแล้ว
ไปหมดเลยไหม
ไม่พ้นละ
โอ้ยตัวนี้ต้องมีไซส์มีคู่ดิ เป็นไงนะ
นี่เป็นไง
แจมโอ้ย
หวานเจี๊ยบหวานเจ
หวานเจี๊ยบ
ี๊ยบสุดยอดเลย
สู้จัดสู้จัดตัวนี้สู้จัด
โอ้โห วันนี้เขา
แจมแจม
เจอแต่ตัวสวยๆเลยวันเนี้ย ผมเราเจอแต่อย่างเงี้ย
แจมแจมไปแล้วครับถึงคิวเขาบ้างนะครับ
เฮ้ย กลับมาที่เดิม
อะไรอ่ะ ฮะ
มาแล้วครับโอ้
วาบ โอ้
ยหมึกน้ำเย็นหมึกน้ำเย็น
นะต้น เดี๋ยว
เฮ้ย วิ่ง
อุ้ยข้างหลังก็จะโดนครับโดนไหม
ไม่ถึงโดนเลย
ไอ้โหอะไรก็โดนครับนะหลุมพอดีเลย
ครับ
ลมกำลังดีเลยนะ
มาแล้วครับเนี่ย สวยจ้าบเลยจ้าบโอ้โห
มาแล้วเห็นไหมครับ
สองแต้มเบ้งๆเลย
หลุมมันพอดีครับเมื่อกี้ก็ได้ตรงนี้
โยนไปถึงใส่เลยอ่ะ
อีกแล้วครับนะอีกแล้ว
เต็มข้อเลยครับงัดเต็มข้อเลย ปัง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  นี่ครับนะท่านผู้ชม หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
ไปแล้วครับน้าไก่
กล้องกล้องกล้อง
ไปแล้ว หนูว่าคันโค้งนะสู้สู้โอ้ยหมึกหอมใหญ่นะสุดยอดครับ
หอมใหญ่หอมใหญ่
ไม่รู้จะเป็นไรนะครับท่านผู้ชม
หวานเจี๊ยบบอกเลย <laughs> สู้ดูนะดูนะครับดูมันสู้ หอมใหญ่หอมใหญ่
ใหญ่หอมใหญ่
คู่เมื่อกี้หรือเปล่า
คิดว่า
น่าไซส์เดียวกันโอ้ยมาแล้วครับนะ
ท่านผู้ชม
กระดอง
ไอ้ดองไอ้โด
อ๋อกระดอง
มาครับไอ้ดอง
ค่อยนะค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
สบายเลยเหนียว
ติดไป ติดไปหน่อย
เหรอ
อุ้ยพี่ดองยิงยิงดูเขายิงครับ
อุ้ยโอ้
โอ้
มานี่เลย
เหนียว
อุ้
โอ้โห
อุ้
ย
เป็นไงเปียก
ยโดนไปแล้ว
เปียกดีครับท่านเรียบร้อย
ลัน
เรียบร้อยนะ หมดแล้วน่าจะพ่นดำหมดแล้วมั้ง
เรียกเลย
เรียบร้อย เหนียวไหมเกาะหน่อยมือเอ็มอย่ามัน เกาะมา ถ่ายรูปหน่อยนะต้น
อึ๊บ
เอ้ย
มาแล้วครับ
เต็มโอ้โห
ไอ้ปล่อยยากเลยมันบางหนวดมันนิ่ม
ขอให้
แจ๋ว
เป็นไงครับนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ดูครับ รอเลยครับรอเลย กดแล้ว
มันเจี๊ยบ
มาอีกแล้วมาอีกแล้วสองตัวติด
แวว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 
แจม
หอมไม่ลอยแล้วน้ำแล้ว
ลอยมาแต่ไกลเลยครับนะแจ็คครับ
ถึงปักเขาให้
สู้อย่างเลยจี๊ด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 เลยวิ่งสถาน ลอยลู่เป็นคลื่นมาเลยครับ นู่นเลยครับนะท่านผู้ชมเห็นไหมครับ
ตามขึ้นมา
นี่ครับ
หอมนุ่มว่ะหอมไส้ใหญ่ด้วย
น้องหอมใช่ไหม
น้องหอม
หอม
น้องหอมไซส์ดีครับ
3 โล 8
<laughs> 3 โล 8
หมายถึง วิ่งมาได้ทั้งวัน <laughs> วิ่งเรือประมาณ3 กิโล เกือบ4 โล
เห็นไหมครับนะ
มาเอสมาเอสมาเลย
ท่านผู้ชม
เอสมาเลย
มาแล้วครับครับมาแล้วครับเอียงมาแล้วครับ
โอ้ไม่มีใครตีสวนเลยอ่ะ
เอียงมาแล้วครับ
ว้าว
ตีสวนไม่นู่น
เดี๋ยวผมจะ
เอาก่อนครับเดี๋ยวเอาไปทีละตัวครับมาครับเข้ามาใกล้ๆแล้วครับผม
นี่คือ หอมหอม แต่บอกว่า กูเจอก่อนดีกว่า <laughs> มันไม่ยอมมันเห็นคน
โอ้โห ทิ้งกันแป๊บเดียว
โอ้โห ตัวดีเลยครับนะท่านผู้ชม
เอ้ย พอแล้วมั้งเดี๋ยวชะบาง้าง
เรื่องของเรื่องนะมึงอย่าพ่นขึ้นมานะมึงอย่ายิงสวนขึ้นมานะ
ยิงหมดแล้ว
มึงอย่ายิงสวนขึ้นมานะ
เอามาแล้ว
มาแล้วครับ
กลัวจะบาง้าง ไซส์นี้หายากอยู่
เอามาแล้วครับมาแล้วครับฟับเรียบร้อย ยิงครับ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  ปูดปูดปูดโอ้โหเป็นไงครับนะท่านผู้ชม
หมึกควันดำ
โอ้โห เอามายืมรอหน่อยนะ
จัดไป หมึกควันดำหมึกควันดำ
หมดยังพ่นหมดยัง เรียบร้อย
ติดอีก
แม่พ่นกับพ่นลงน้ำไปเลย
โยนเลยครับ
คอหักคอหัก
คอหัก
เฉาะเข้าปาก
เชาะเรียบร้อย
โอ้โห วันนี้มีแต่ไซส์แจ่มอะ
ดูกันนะท่านผู้ชมโอ้โหดูดิ
ดูมีแต่ไซส์แจ่มนะ
สุดยอดเลย โอ้โห นี่ครับเอาให้เจ้าตัวก่อนฮะ ให้เจ้าตัวก่อน
นี่ไซส์แจ่มตัวที่สอง
ถูกต้องเลย โอ้โหหล่อมากเลยอะ สวัสดีครับนะท่านผู้ชม จบทริปหมดวันหมดเวลา ไปอีกหนึ่งทริปครับผม กับทริปตกหมึก ช่องแสมสารครับผมก็กับ ไต่ต้นหรือน้าต้นเราเองครับผมก็เดี๋ยวมาชมผลงานกันแล้วครับ วันนี้ก็นั่นแหละก็มีทั้งหลายรุ่นหลายชาติ แดดก็ร้อนฝนก็ตก ตกแล้วก็ตกอีก <laughs> สุดยอด มาเดี๋ยวพานะมาดู หมึกของเราวันนี้ แพมแพมแพม นี่ผลงานหมึกของเราวันนี้นะครับนะท่านผู้ชม ก็พอได้อยู่ครับ ครับ
พอได้ส้ม
ได้สนุกเลยล่ะ
พอได้กินพอได้สนุกครับ74 แต้มนะครับผม ก็ถือว่าโอเคครับพอใจกับผลงานครับผม
มาตรฐาน
มาตรฐานครับมาตรฐาน
มาตรฐาน
มาตรฐานไม่ตก
มาตรฐานไม่ตก ก็นะท่านใดสนใจก็เดี๋ยวเนี่ยทักเลยครับนะต้นเราเองครับผม บริการเป็นเลิศ ส่วนข้างหลังผมโอ้โหวันนี้เข้ามาโอ้โหเข้ามา
วันนี้มาดีวันนี้มาดี
ตก
ดีมากเลย
วันนี้ต้องให้เขามาดี
ให้หายอยากตก
สมให้อยากที่มาอยากจะมา ตกให้มันหายเสี้ยน ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมกับช่องน้าไก่เพื่อนตกปลาฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เหมือนเดิมครับผม
แล้วเจอกัน
ก็ ไม่ได้ออกทริปมา4 สัปดาห์ ก็ทริปนี้ก็เป็นทริปตกปลาบึก แล้วก็ส่วนน้ำทะลุงน้ำจืดน้ำจืดเราก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งว่าจะไปที่ไหนยังไงรอให้โปรเบสก็ปิดเทอมครับเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ปิดเทอม ก็คงจะ หาเวลาออกสัก2 ทริปประมาณนั้นครับผม ก็ฝากไปด้วยกันครับ ลาไปเลยครับนะท่านผู้ชมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บุยบุย
เพลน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 โย